สวัสดีเหล่-ท่อวันที่ 27 ด้วยครับผม อีก 3 วันเท่านั้น ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ลองชั่งน้ำหนักดูหน่อย จริงปะเนี่ย โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้อยากจะมาแบบสดใสร่าเริงนิดนึง เพราะว่าคลิปที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองพูดเอื่อยมาก ก็จำกันได้ไหมคะ ก็คือ เราเองนั่นแหละที่อยู่ในคลิป special ขึ้นมาตรงนี้ โดนด่าอีก <laughs> ชี้พร่ำเพรื่อ <laughs> ก็วันนี้นะคะ เราจะมีเป้าหมายก็คือพาเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าอิง ก็คือคนตัดต่อของเรานี่แหละ ไป ตัดผม เปลี่ยนลุคเป็น หนุ่ม จะเรียกว่าเกาหลีไหมก็ไม่รู้ต้องขึ้นอยู่กับทรงผมที่เขาคิดมาจะไปตัดกันที่ The White Box นะคะ ที่อารี แต่ตอนนี้กำลังรอให้ เพื่อนมาอยู่ ก็คือรอให้มันมารับนั่นแหละ แล้วก็เปิดคลิปซะเลย และทีนี้ ก็มารอดูกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเป็นไงบ้าง หล่อขึ้นแน่นอน เพราะว่า challenge เราคืออะไร เหล่-ท่อ challenge ค่ะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะว่านี่คือ vlog ที่สอดแทรกอีกแล้ว แบบเป็นเหมือนคลิปสอดไส้อะทุกคน <laughs> เจอกันค่ะ คอยดูกัน
เรากำลังเดินทางไปรับเกสกัน ทีนี้คือ ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเลย สมัครงานนู่นนี่นั่น กิน ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เดี๋ยวหลังจากนี้อีก2วันเราจะฟิตแบบเต็มเหนียว เพื่อที่จะให้รู้ว่าน้ำหนักเราก็ลดเยอะกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกัน โชว์ของเขาหน่อย นี่แว่นใหม่แว่นใหม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปรับเกสกันก่อน แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวค่อยดูอีกที
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้ว
เกือบตาย
คือว่าตอนแรกอะนะ เราก็ นัดแนะกับเพื่อนว่า มึงมารับกูหน้าซอยบ้านกู แล้วทีนี้ลืมนึกไปว่ามันจอดไม่ได้ เพราะทางเนี้ยรถมันเข้า
ใช่ มันเป็นเลนเดียวด้วย ก็คือรอไปสิ ก็เลยต้องแบบพยายามชะลอชะลอชะลอเรื่อยๆ
เหนื่อย
แต่กลายเป็นว่าเกสก็คือวิ่งแบบ
บอกเขาไป
มึงรอก่อน มึงรอก่อน
แล้วไอ้นี่ก็ทำท่าเหมือนจะไปจากฉันน่ะ คือแบบ ค่อยๆเคลื่อน แล้วนี่ก็ต้องวิ่งตามขาพลิกด้วย กูขาพลิกด้วยเจ็บมาก
ตามพี่ก่อนขึ้นรถด้วย เด็กนักเรียนเห็นเต็มเลย
คอนเทนต์ คอนเทนต์นะ เจอกันนะ ที่เราจะไปโผล่ที่ไหน
เดี๋ยวไว้บล็อกร้านตัดผม
เราไปโผล่กันที่ The White Box เลย แล้วเจอกันที่ The White Box ค่ะทุกคน
แล้วกัน
นี่คือ The White Box ค่ะ
เย
เย่้กำลังจะขึ้นกันไป
ข้างบน
ข้างบนใช่ เจอกัน
เพื่อที่จะ เจอกัน
สวัสดีฮะ ทุกคนน่าจะสงสัยว่า ผมเป็นใคร ครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน
<laughs> เป็นไร ถึงแล้วค่ะทุกคน
รอ ตอนนี้ไปที่เราต้องติด
เข้าไปเลย
Wi-Fi สามารถให้นั่งรอในร้าน Coffee Cafe
อะไร
Coffee Cafe อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปถามเขาข้างใน
เราต้องเข้าในตึก
นี่กูก็ถ่ายไม่ได้เลย
น่าจะ
โอเค วันนี้เนี่ย เราจะโกนหนวดกัน เพราะว่าวันนี้เราจะออกไปข้างนอก เราจะออกไปเที่ยว
ตอนนี้คุณรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นเหมือนพอไปสักเลย
ฮะ
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปสักเลย
ล่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องเจอกันตอนที่มึงตัดผมเสร็จ เพราะว่าเขาให้ไปรอที่อะไรนะคาเฟ่ฮะ
คาเฟ่
ก็เดี๋ยวขอดูผมก่อนที่จะอันนี้ก่อน หันหลังหันหลัง เออ ตอนแรก นี่ ตอนนี้ผมเป็นงี้ แล้วจะตัดเป็นทรงอะไรนะ
ไม่รู้ให้เขาเปลี่ยนลุคไปเลย
เปลี่ยนลุคเลยให้เขาคิดเองเหรอ
เออใช่
เอาจริงนี่คือวิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะ เวลาเราจะไปข้างนอกไวๆอ่ะ เพื่อนนัด อะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่ผมใช้บ่อยๆเลย โกนหนวดไวแบบ ทุกคนเอาไปใช้ได้นะ แล้วเราก็จะตบน้ำกัน แล้วนี่ เฮ้ย ไม่ได้ อันนี้เข้าได้นะ เข้าได้ ผมใช้บ่อยเลย ดีด้วยผมว่า อาจจะเข้าได้ แวบเข้ามานิดนึง ก็ดีเหมือนกัน
โอเคค่ะทุกคน คือตอนนี้ถามทางร้านแล้วว่าถ่ายได้ไหม เขาก็บอกว่าถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแอบถ่ายคนตัดผมกัน นี่นะคะ
<laughs>
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าไม่เคยตัดผมกันแบบนี้ไง เออก็เหมือนได้ลองอยู่
อ๋อ
โอเค จากนั้นเนี่ยผมก็ถูๆเลย ประมาณที่เราอยากได้ ผมเป็นคนที่หนวดขึ้นไวด้วยแหละ ไม่ชอบเลย
ชูเยี่ยมดิ <laughs> นี่คือมือเยี่ยมเหรอ <laughs> สู้เขาจ้า โอ้ my god ลาก่อน ลาก่อน <laughs> น้อง <laughs> เราเจอกันในลุคใหม่แน่ สู้เขานะ อดใจรอ ไปนั่งแล้วนะ
จากนั้นเนี่ย ก็ยี่ห้อเดียวกัน ดีครับดี นี่คือแบบต้องใบมีดต้องเปลี่ยนละแต่ว่า <laughs> แต่ใช้ได้อยู่
ตัดผมใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะเหล่ท่อสู้พี่อิงได้เปล่า ร้อยเดียวพอ ตัดผมอะ หยอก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 เงินใครเงินมัน อยากทำอะไรก็ทำ เพื่อนทำเรามีความสุขก็ มีความสุขกับเพื่อนด้วย ออกกำลังกายกันดีกว่า
จริงเราจะทำฝั่งไหนก่อนก็ได้เลยนะ ทีนี้ใบมีดนี้ดีครับดี คือเลือดไม่ออก กรีดไปเลย แต่ก็อย่ารีบมาก เราต้องกะเวลานิดนึง
ครับ ไปกันยาวๆ อีกนาน อีกยาวนาน นานยาว ยาวนาน
เป็นไงจ๊ะ
เปลี่ยนไปเยอะ
จริงเหรอแต่มันกูรู้สึกเหมือนมึงตัดทรงเดิมวะ
จริงนะเนี่ย
<laughs> เหมือนมึงตัดแค่ฟอยม่วงๆออก
ไม่แต่ผมสั้นลงเห็นบ้างเดี๋ยวหนังดิ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
สั้นไปเยอะเลยอะแบบสั้นหายไปเลย
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เขาบอกว่าให้รอเกี่ยวกับย้อมสีผมก่อน
โอ้ย้อมสีย้อมผมด้วยเหรอ
เดี๋ยวย้อมผมเพิ่ม
ปังมากคุณเพื่อน
ก็คือมันยังเหลือปลายๆไง
ย้อมเป็นสีอะไร
ยังไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเฉดสีมาให้เลือกก่อนเพราะว่าเหมือนกับด้วยความที่สีผมมันยังเหลือไงเห็นปะเออก็เดี๋ยวย้อมเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง รอดูตอนเพิ่มอีกนิดนึง
สุดยอดมาก
กูว่า
รอดูสีนะ
ราคาแรงมากแน่ๆเลย
ต้องรอดูก่อน
ต้องรอดู
แต่ก็น่าพอใจอยู่ไหม
สุดยอดถือว่าแบบ
สุดยอด
very good
โอเค
เสียตังค์ไปแล้วก็เอาให้คุ้ม
อืมมานั่งรอไป
ย้อมผมครับ รอเวลาต่อไป เกตอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็คือถ่ายไม่ได้ แล้วหัวก็ห้อยอยู่เนี่ย รอไปก็ ตามนั้นจ้ะ ทำไมตาผมมันเป็นไงบ้างนะ
และนี่ก็คือซากผม <laughs> ของผู้ชาย คนหนึ่งที่มาตัดผมวันนี้นะคะ เหมือนขนหมาเลยวะ <laughs> กูบูลลี่หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวล้างหน้ากันต่อ นิดนึง
งั้นเดี๋ยวรอบนี้เราจะทำเหมือนเดิม5เซตครั้งที่แล้วเซตละ10รอบ10ครั้งอ่ะก็เป็น50รอบนี้เราจะเพิ่มมาอีก10ก็คือเซตละ12 12แล้วพักแล้วก็12อย่างเงี้ย
ปวดคอมากเลยครับ ปวดคอไป
<laughs> ไปนอนย้อมอยู่ตรงนั้นมาแล้ว
ไปนอนแบบกดคอลง
นะ
ไปนอนแบบกดคอลงแบบ
คุณนี่เหมือนอะไรสักอย่างเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวไปใส่มีเมา
ถ้าถอด ถ้า ใส่มือไปด้วย
ไป
เจอกัน
อ้าย
นี่
อืม
ไม่มีการสีเฟดๆอีกต่อไป
เพราะว่าที่ร้านทำเองไง อันนั้นเราทำเองไงเราก็เลยเซ็นอีกสีหนึ่ง
เฮ้ยแต่พอเซตแบบนี้ไม่เหมือนทรงเดิมแล้วไปจ่ายตังค์ไป งาม
เดี๋ยวดิ
เพื่อนๆคาดหวังมากนะเพื่อนๆทุกคนทักมาหากู
ใช่เหรอ
คาดหวังไอโดมคาดหวังทุกคนคาดหวัง
เรียบร้อย เดี๋ยวเราดูในคลิปแล้วกันนะเจอกันนะเพื่อนโดมนะ
นะ <laughs>
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำต่อ ไปละ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการตัดผม
ใช่
แล้วก็มีคนแอบห้าวทำสีผมไปก็โดนไปเท่าไหร่
2,000 <laughs> ค่าทำสี
บวกค่าตัดผมปกติอะทุกคนคือมัน600
ใช่
แต่อันนี้มันห้าวเอง
ก็คือเขาจะแยกกันระหว่างทำสีกับตัดผมแต่ว่าตัดผมเนี่ยจะอยู่ในงบ600แต่ว่าจะมัดจำแค่300ก่อน
อืม
อาจารย์หน้างานอีก300ก็ว่าไปเป็น600
ใช่
แต่ถ้าทำสีปุ๊บ ก็โดนชาร์จไปอีก2,000
อืม
ก็เลยเป็น2,600
ก็คือใครจะทำอะไรนอกจากตัดผมอะคือมันจะบวกแยกไปอีก
ใช่
แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าจะมาที่นี่ต้องจองนะเพราะว่าคิวเขาเยอะมากใช่ปะ
เยอะจริงๆ
นี่เราก็จริงๆเราจะตั้งใจมาตัดตั้งแต่วันไหนแล้วอะ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
ใช่แล้วทีนี้แบบคิวเขาแบบมันเต็มจริงว่ะมันเยอะมากก็เลยแบบได้มาตัด
อืม วันจันทร์
วันจันทร์นี้
อืม
ใช่
แล้วก็เสียตังค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประเด็นก็คือ จ่ายเองไม่ได้มีสปอนเซอร์ด้วย
จริง โอเคค่ะ แล้วก็เราจะไปที่ไหนกันต่อนะเซนปิน
น่าจะไปเซนปินแต่ว่า นี่ก็ ดึกแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวรีบไปรีบกลับ เพราะว่านี่จะไปซื้อหูฟังต่อนะคะ ก็อาจจะปิดคลิปตรงนี้เลย
ใช่
ใช่ ก็
See you
ถ้าหากว่าชอบ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด
Subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งๆ
คอมเมนต์ด้วย
ค่ะ ก็เจอกันในคลิปหน้า
เจอกัน
ปิดดิ ปิดดิปิดคลิป ปิดคลิป เอามือปิด
บ๊ายบาย